สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพมไซเรนนะคะ อี พี นี้เองเนี่ยก็จะมาชวนไปกินหมูกระทะในสิงคโปร์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะอร่อยเหมือนกินที่ไทยไหม ถ้าพูดถึงอาหารไทยนะคะ ก็จะต้องไปที่ Golden Mile Complex เนาะ จะเป็นแหล่งศูนย์รวมอาหารไทยแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อนไทย วิธีการเดินทางนะคะ ก็คือนั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปที่ Nicoll Highway เนาะ เดินออกมาเลี้ยวขวาไปที่ Golden Mile ร้านที่เราจะไปกินวันนี้คือ New อุดรหมูกระทะนะคะ เป็นร้านประจำของแปมเอง ซึ่งตัวร้านจะอยู่ชั้นหนึ่งนะคะ เดินเข้ามาก็จะเห็นป้าย New อุดรไทยฟู้ดเลย และนี่คือเมนูของทางร้านนะคะ ในหมูกระทะหนึ่งเซตก็จะประกอบไปด้วยหมูไก่ ซีฟู้ด แล้วก็ผักต่างๆนานานะคะ ซึ่งปกติแล้วเวลาเราไปกินสองคนเนาะ รวมน้ำเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เหรียญสิงคโปร์ดอลลาร์ หลังจากที่สั่งเสร็จแล้วนะคะ พี่ที่เป็นคนไทยเขาก็จะเอาน้ำจิ้ม กระเทียม พริก แล้วก็เครื่องมือต่างๆเนี่ยมาให้เรานะคะ และอันนี้ก็คือเป็นลักษณะภายในร้านนะคะ ก็ถือว่าให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ที่ไทยเลย และนี่ก็เป็นหน้าตาของชุดหมูกระทะของเขานะคะ ถือว่าดูดีทีเดียวเลยแหละ แล้วก็ในชุดก็จะมีมันหมูมาให้ซึ่งสำคัญมากๆ